พูดถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะมีขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้นะคะท่ามกลางการจับตาค่ะว่าจะส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาลหรือไม่นะคะเนื่องจากฝ่ายค้านพุ่งเป้าไปที่การอภิปรายนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวเรื่องนี้ทางแกนนำของรัฐบาลออกมาสร้างความมั่นใจนะคะว่ารัฐบาลมีเสถียรภาพนะคะแล้วก็ไม่ส่งกระทบต่อความมั่นคงของรัฐบาลเนื่องจากมีความเป็นปึกแผ่นและตอนนี้ประเทศกำลังเดินหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นติดตามสัมภาษณ์พิเศษกับคุณพิชัย นริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กับคุณเกมชวันค่ะ
ความมั่นคงของรัฐบาลหรือว่าเสถียรภาพนะครับมันจะส่งผลอย่างไรต่อการดำเนินนโยบายของเรา
อ๋อผมเชื่ออย่างนี้ครับผมเชื่อว่าเศรษฐกิจกับรัฐบาลเนี่ยเป็นเรื่องของคู่กันรัฐบาลมั่นคงเศรษฐกิจก็มั่นคง เศรษฐกิจมั่นคงรัฐบาลก็มั่นคงเป็นเป็นเครื่องช่วยซึ่งกันและกันนะครับผมก็อ่าใช่ใช่ซึ่งจริงๆถ้าเราเหมือนที่ผมบอกถ้าเราดูดูทิศทางที่เป็นอยู่เนี่ยผมขอให้มั่นใจว่าเรากำลังไปได้ดีนะครับตัวเลขส่งออกขึ้นขนาดนี้ผมว่ามันไม่เคยเห็นมาเป็นเวลานานนะครับ
เดินคู่กัน
สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมกราเนี่ยนะฮะหรือว่าปีที่แล้ว ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นก็เป็นสัญญาณที่ดีการลงทุนที่พุ่งขึ้นแบบพุ่งแบบกระฉูดนะครับพุ่งมากสุดในรอบสิบปีและลงขอจริงลงจริงด้วยและปีนี้ผมก็ไม่ได้ผมก็คิดว่ามันจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับของเดิมด้วยซ้ำมันก็กำลังจะไปได้ดีการท่องเที่ยวเราก็พุ่งใช่ไหมครับเหมือนที่บอกปัญหาหลักตอนนี้ที่คนรู้สึกว่าเออไม่ค่อยดีอะไรไม่ดีมันเกิดจากหนี้เก่าฮะ
ที่มันสะสมมา
ใช่ต้องแก้อันนี้ให้ได้ถ้าแก้อันนี้ได้เนี่ยผมว่าเศรษฐกิจเราพุ่งแน่นอนอันนี้ผมไม่ได้พูดเอาตัวเลขเป็นตัวเลขเนี่ยมันไม่โกหกนะครับ
มันบอกตัวเอง
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้มั่นใจว่าสิ่งที่รัฐบาลทำอยู่และสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์ทำอยู่เนี่ยทำเพื่อประโยชน์สูงสุดให้กับประชาชนอย่างเต็มที่ขอให้มั่นใจได้ครับ
ไม่นานก็จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งท่านมองว่าการอภิปรายเนี่ยมันจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นไหมครับ
ผมว่าไม่ไม่น่าเลยนะครับผมว่าถ้าเหมือนที่ผมพูดตอนเนี้ยเห็นความเห็นทิศทางที่ประเทศกำลังเดินไปนะฮะความมั่นใจเนี่ยเกิดมาจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นการส่งออกที่เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นการลงทุนที่เพิ่มขึ้นการท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ย มันแสดงความมั่นใจต่อต่อประเทศไทยต่อผู้นำประเทศไทยต่อการบริหารของท่านนายกรัฐมนตรีผมยืนยันนะครับว่าสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยเรากำลังไปได้ดีเพียงแต่ว่าเราต้องได้รับความร่วมมือจากแบงก์ชาติและก็กระทรวงการคลังร่วมมือกันในการแก้ปัญหานี้ถ้าแก้ปัญหานี้ได้ผมว่าเศรษฐกิจเราพุ่งกระฉูดนะผมขอยืนยันนะครับเป็นอย่างนั้นจริงๆผมไม่ไม่คิดว่าเป็นปัญหาเลยการอภิปรายก็เป็นไปตามขั้นตอนการเมืองนะ
ครับ ระบบของเขาอืม
แต่ว่าผมไม่ไม่ได้มีความกังวลเลยเพราะว่าพรรคร่วมรัฐบาลก็มีความเป็นปึกแผ่นแน่นแล้วก็เหมือนที่ผมบอกเศรษฐกิจ ทิศทางเรากำลังไปได้ดีถ้าเกิดทิศทางเราแย่สมัยก่อนส่งออกก็ไม่ดีลงทุนก็ไม่มาใช่ไหมฮะ อย่างนั้นน่ะท่องเที่ยวก็ไม่มีอันเนี้ยอันนั้นคือสัญญาณแย่ละอันนี้สัญญาณเราค่อนข้างชัดเจนนะว่าทิศทางเรากำลังไปได้ดีเพียงแต่ว่าแก้ปัญหาเก่ายังไงเราจะถ้าแก้ปัญหาเก่าได้ ทิศทางอนาคตใหม่นี่กำลังไปได้ดีมากขอให้ยืนยันนะครับว่าเราไปได้ดีแน่นอนครับผม
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเช้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของทาง TNN ช่อง สิบหก ค่ะ เพื่อไม่พลาดข่าวสาร รายการสด รวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ